ฝ่าก็พ้นอยู่แต่ว่างานข่อยกำลังโกงคือเก่ามาอีพอบัดนี้มามามาเบิ่งเด้ออีพอแล้วสิพอ
慢慢慢慢来
พอกาแฟแล้วสิเป็นจังได
，OK。
พี่ซื้อกาแฟมาถาดหนึง
打油
เราจะเราจังมาเบิ่งเอียงนี่
啊！
มาเบิ่งโอ้
โอ้ย发谁嘞？
โอ้
哦，
เห็นกาแฟตัวยันหนาคือลิงไหลโอ้ยมาสั่งวะ
喂，哎，
เห็นกาแฟยังได้หนาคือลิงมันสิฟงมาใส่ข่อย
哦，
เจ้าเฮ็ดหนาคือลิงมันสิฟงมาใส่ข่อย
嗯，麻辣面拉面来，
อันนี้บ่นี่แหม
来来来，咖啡咖啡咖啡的，
จัดหนักโอ้ยลูกพี่มาเฮ็ดคักเท่านั้นบัดนี้ตาย
哎，这好嘞，咖啡的，
เฮ็ดถือข้างแล้วเจ้าถือข้างพอมากินกาแฟแล้วกันแนวนี่โอ้ยสิกินเนี่ยมันบ่ได้กินบ่ได้ดอกอีพอแล้วไม่จะห่อแม่นำ
面面面，好的嘞，明天给你。
บอกว่าจะเอากาแฟเขาเมื่อนำเอากาแฟเจ้าจะเอากาแฟเขาเมื่อนำเด้อ
咖啡咖啡，
เจ้าจะเอาเมื่อนำ
好，
เจ้าจะไม่บ้านนำกาแฟมันบ่ให้เอาเมื่อเจ้า
好，没了，别动来，
เจ้าจะเอาแตกาแฟเขาแม่บ้านโอ้ยพ่อใหญ่นี่
哎，
ก็จะสั่งหลายกินบ่ทันได้ดอกห่อนะที่มันโหดหลาย
嗯，嗯，对对对，
เห็นว่ากระสือมันละลายก็สิห่อแต่ของเขาเมื่อได้จังโอ้ยเอาละบ่ยี่นี่มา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 
好，
มา
阿弥陀佛，哈哈。